สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องมี่ครับ
อย่างแรก
น้องมี่ไม่ต้องไปลดน้ำหนักแล้วมี่หุ่นดีอ่ะ
ไม่ต้องคีโตแล้วเหรอคะ
เป็นนักกีฬาแบบสมส่วนนะแข็งแรงนะอย่างนี้ไม่ต้องคีโตหรอก
ค่ะ คุณหมอ
คือคนที่คีโตคือเขา อยากจะลดน้ำหนักเร็ว
อ๋อ
หลักการคืออย่างนี้ในมนุษย์เราเนี่ย ที่มันอ้วนเพราะว่ามันสะสมไขมัน เป็นหลักนะ
ค่ะคุณหมอ
ทีนี้พอเรากินอะไรเข้าไปเนี่ย มันร่างกายจะต้องเปลี่ยนไปเป็นแป้งหมดเปลี่ยนเป็นกลูโคสหมด
อืม ค่ะ
ร่างกายเราจะใช้พลังงานในการเคลื่อนที่คิดทำนู่นนี่นั่นเนี่ย เริ่มต้นด้วย ในกระบวนการให้เกิดพลังงานใช้เนี่ยมันมาจากกลูโคสหมดเลย
อืม
แล้วกลูโคสเนี่ยมันก็กินเข้าไปก็ได้อย่างในกล้วยน้ำว้าเนี่ยมีกลูโคสครึ่งหนึ่งฟรุกโตสครึ่งหนึ่ง นอกจากกลูโคสแล้วจะไปใช้มาอะไรไม่ได้เลยนะรวมทั้งแอลกอฮอล์โปรตีน มาใช้เป็นพลังงานไม่ได้เลย
อืม
นอกจากมันไปเปลี่ยนที่ตับ เป็นกลูโคสแล้วไปใช้งาน
ค่ะ
ทีนี้ คีโตก็หลักการคือกินแป้งให้น้อยที่สุด
อืม
แต่ต้องกินนะ
ค่ะ
คือถ้าเป็นแป้งก็คือประมาณ ถ้าเป็นข้าวนะ ก็ถ้าไม่เกินครึ่งขีด1ขีดเอา1ขีดอย่างมากสุด
ต่อมื้อ
มื้อ1ขีดนึงก็ประมาณ 2-3 คำ คือ
คุณหมอฟังดูแล้วดูทรมานนะคะคุณหมอ
ไม่ทรมานเพราะว่าอย่างนี้
เหรอคะ
คือแป้งเนี่ย มันประมาณ 2-3 คำเนี่ย
อืม
แต่ถ้าเรากินอย่างอื่นเข้าไป มันร่างกายมันจะเอาแป้งไปใช้ก่อนนะ
ค่ะ
พอเข้าไปเป็นแป้ง 2-3 คำเสร็จแล้วมันก็จะกลายเป็นกลูโคสกับฟรุกโตสก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆกลูโคสก็ไปใช้ก่อนฟรุกโตสใช้ตามมา
อืม
แล้วต่อมาก็คือมันก็เริ่มควานหาสารพลังงานอื่น
หมายถึงว่าร่างกายเรา
ร่างกายควานหาเลย มีไขมันอยู่ตรงไหนมีโปรตีนอยู่ไหนมันมาเปลี่ยนที่ตับเป็นกลูโคสหมดเลย
ค่ะ อันนี้คือกระบวนการของเขาอืมค่ะ
กระบวนการทำงานเลยนะ ฉะนั้นการที่เราจะกินคีโตเนี่ยเพื่อลดน้ำหนัก <laughs> คืออย่ากินแป้งเยอะมันก็จะควานหาเอาไขมันมาใช้
อื
แต่ว่าในกระบวนการที่เอาไขมันมาเปลี่ยนเป็นแป้งเนี่ยมันก็ต้องใช้กระบวนการวิตามินเยอะแยะเลย
ม อันนี้
วิตามิน A E D B C อะไรเงี้ยมันต้องเอากระบวนการวิตามินมันเข้าไปช่วยทำให้ตับทำงานดีขึ้น
ค่ะ อืม
แล้วก็ทำให้เซลล์เนี่ยได้ใช้พลังงานจากแหล่งอื่น
ฟังอย่างนี้แล้วคุณหมอการทานคีโตเนี่ยก็คือมีทั้งเรื่องของประโยชน์ในการลดน้ำหนักแต่ทานอย่างไรให้สุขภาพดี
ใช่เพราะว่าถ้าคนเป็นโรคตับนี่ห้ามเลยนะเป็นโรคตับโรคไตนี่อย่าไปทำคีโตนะ
เออ ค่ะ
ถ้าเป็นไตนี่แย่เลยคีโตคือหลักการกินแป้งน้อย
อืม
กินเนื้อสัตว์น้อยแต่กินโปรตีนจากพืชกินไขมันน้อย กินไขมันที่ไม่ดีเนี่ยน้อย
ค่ะ
เดี๋ยวจะพูดอีกต่อไปนะเอางี้คนที่กินคีโตเอาหลักการก่อนว่ากินแป้งไม่เกินครึ่งขีดถึง1ขีดเอา1ขีดแล้วกัน ถ้าเริ่มต้น1ขีดก่อนไม่งั้นมันจะเปรี้ยมาก
ต่อมื้อ
ก็ประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะนะช้อนกินข้าว
อืม
1-2-3 ช้อน
ค่ะ
แล้วก็กินไขมันที่ดีเนี่ยอย่างเงี้ย ไขมันจากมะพร้าว น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น
น้ำมันมะพร้าวค่ะ
นี่น้ำมันมะพร้าวสำหรับทำอาหารนะนี่น้ำมันมะพร้าวปรุงอาหารก็
เป็นเจด้วยนะคุณหมอ
เป็นเจด้วยแล้วก็มันก็ใช้กระบวนการที่ สกัดเย็นบ้างแล้วก็มีการกรองที่ดีแต่ว่าก็ใช้การสกัดจากสารเคมีด้วยเพื่อที่จะ
ค่ะ
ให้มันทนความร้อนได้ในการทำอาหารแต่อันนี้ก็แพงหน่อยเพราะสกัดเย็นไม่ได้ผ่านกระบวนการอะไรเลยนะ
อืมค่ะ
เอามะพร้าวเนี่ยมาทำกะทิแล้วก็แบ่งชั้นน้ำเอาน้ำออกไปเหลือแต่ไขมันเขาเรียกว่าน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น
ค่ะ
ส่วนอันนี้คือน้ำมันมะกอกน้ำมะกอกน้ำมันมะกอกนะ
ค่ะ
อันนี้พวกนี้เป็นไขมันดีแล้วไขมันในมะพร้าวไขมันในปลานะไขมันในอะโวคาโดเนี่ยเยอะ
อืม ให้พลังงานด้วยค่ะ
หรือไขมันในงาในถั่วเหลืองพวกนี้มีไขมันหมดนะเพราะมันอย่างนี้เรียกไขมันดีเราก็ต้องกินเขาเป็นคีโตต้องกินไขมันพวกนี้
ค่ะ อืม
ต่อไปเป็นพวกผัก
ทานได้ทุกอย่างไหมคะคุณหมอ
ไม่ยกเว้นดิฮะ
อ้อ
ผักพวกนี้กินได้ผักใบเนี่ย
ค่ะ
ผักที่เป็นหัว ฟักแฟงแตงกวาพวกนี้มันหัว มีคาร์โบไฮเดรตมีแป้งเยอะนะหัวไชเท้าพวกหัวที่อยู่ใต้ดินหรือเป็นลูกที่อยู่บนดินที่มันหนาๆเนี่ยพวกนี้แป้งเยอะ
อ๋อ ค่ะ อันนั้นคืองด
งด
อืม
เพราะบอกว่ากินคีโตไม่กินข้าวแต่กินพวกไชเท้าแทนได้ไหมขนมไชเท้าแทนนั่นแหละ
ฟักทองได้ไหมคะคุณหมอฟักทอง
ฟักทองก็มี
อ๋อค่ะ
คาร์โบไฮเดรตอยู่ แต่ก็มีโปรตีนแต่ว่าเราก็เว้น
อืม
พวกลูกพวกหัวต่างๆมันเก็บสะสม
ค่ะ
คาร์โบไฮเดรตอยู่ก็ห้าม
อืม
ให้กินผักใบเขียวเงี้ย
ค่ะ
โอ้ดูแล้วมันจะมีความสุขไหมเนี่ย
คุณหมอจะถึงขั้นไหนแล้วเนี่ยฟังแบบนี้แล้วยังไงต่อยังไงต่อ
ผลไม้ก็เหมือนกันเนี่ยผลไม้ในนี้เนี่ยเราไม่เอากล้วยหอมหวานนี่ไม่เอานะเขาห้ามของเข้าคีโต
ค่ะกล้วยน้ำว้าได้ใช่ไหมคะ
เคี่ยวน้ำกล้วยน้ำว้าแบบห่ามๆได้
อืม
ผักผลไม้ที่หวานนี่ห้ามเด็ดขาดในประเทศไทยเราก็มีคนที่กินคีโตตลอดชีวิตอยู่ประมาณ ไม่เกิน 200,000 คน
อืม
แล้วก็เขาก็จะซื้อพวกอย่างเขายัง ติดอยู่กับการกินก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยเขาก็ไม่กินแป้งจากก๋วยเตี๋ยว
มีทางเลือกไหมคะคุณหมอ
หรือว่าหมี่เขาก็จะทำเนี่ยเส้นเขาจะมีเส้นบุก เป็นเส้นหมี่เป็นหมี่บุก
อ๋อนี่ๆๆโซนนี้นะคะ
อันนี้เส้นหมี่บุกนะอันนี้เส้นหมี่บุก
ค่ะคุณหมอ
อันนี้ก็เป็นกึ่งเส้นแบบคล้ายๆบุกเส้นขาวอันนี้ก็คล้ายๆกับ อาหารพวก เส้น ก๋วยเตี๋ยวยวนนะ
เอามาทำเมนูต่างๆใช่ไหมคะคุณหมอ
แล้วก็นี่เป็นคล้ายๆบะหมี่นี่ก็เป็นบุกเส้นบะหมี่เป็นข้าวโอ๊ต
ถ้าสมมติว่าอยากทานเมนูต่างๆให้มันเหมือนคนทั่วๆไปก็เอาไปทำได้
นี่ข้าวโอ๊ตไฟเบอร์ไง
ค่ะ
จากโอ๊ตไฟเบอร์เอาไม่มีแป้งนะเขาเอาพวกข้าวโอ๊ตมาสกัดเอาแป้งออกก็เหลือแต่เป็นโอ๊ตนะฮะ
อืม อันนี้ก็เป็นวุ้นเส้นน้ำมะพร้าว
วุ้นมะนาว น้ำมะพร้าวนะฮะ
ค่ะ
วุ้นมะพร้าวพวกนี้ก็จะปราศจาก คาร์โบไฮเดรตพวกนี้เป็นอาหารของคนที่กินคีโตทั้งหมด
อันนี้จะเขียนว่าไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันแล้วก็0แคลอรี่ด้วยนะคะ
ส่วนแคลอรี่เนี่ยก็ถ้าไม่คีโตเราก็กินได้
เลือกทานได้
เลือกทานได้พวกนี้ก็จะ ก็ย่อยมีแป้งน้อยที่สุด
ค่ะ
ย่อยมาแล้วมันก็จะทำให้อยู่ท้อง
ใครที่ฟังคุณหมอคือเมนูอยู่บนโต๊ะอาหารของเราที่เราเอามาให้คุณผู้ชมเห็นเนี่ยก็คือสามารถเลือกทานได้ก่อนถ้ายังไม่ต้องคีโตทั้งหมดก็ได้เลือกทานได้
ก็กินได้นะกินได้นะ
มีประโยชน์เหมือนกัน
ทีนี้ถ้าเรากินไปแล้ว คีโตไปเกิน2 อาทิตย์เนี่ยจะมีอาการ
ยังไงคะ
เป็นคล้ายๆเป็นไข้หวัดคล้ายๆฟลูเขาเรียกคีโตฟลู
คือร่างกายมันปรับ
มันปรับแล้วมันไม่ไหวมันหนักไง
<chuckles>
มันหนักตับมันทำงานหนักมากเลยไตก็ทำงานหนัก
ค่ะ
ก็มันก็จะมีอาการไข้โดยไม่รู้สาเหตุไข้ต่ำๆไม่สบายตัวปวดหัวคลื่นไส้อาเจียน
คือรู้สึกได้ใช่ไหมคะ
อันนี้เขาเรียกคล้ายๆอาการไข้หวัดจากคีโต
แบบนี้ต้องถอดใจไหมคะคุณหมอ
ก็ต้องหาหมอแล้วต้องรักษา
ไปรักษาก่อน
แล้วท่านอย่ากินคีโตเองนะท่านจะต้องปรึกษาแพทย์ก่อนว่าท่านใช้คีโตได้ไหม
ค่ะ
เพราะบางคนเขาก็จะเจาะดูเลือดการทำงานไต
ให้คุณหมอประเมิน ค่ะ
ว่าการไหลเวียนของไตชั้นกรองไตนี่ ปกติไหมเกิน90หรือเปล่า ถ้าต่ำกว่า60นี่เขาไม่ให้ทำนะ ไตที่กรองน้ำคือเริ่มมีอาการเขาเรียกว่าเป็นไตเสื่อมระยะที่2แล้วเขาก็ไม่แนะนำ
ค่ะ อืม
ถ้าเริ่มมีอาการท้องผูกขาดน้ำคลื่นไส้อาเจียนไม่สบายตัว แล้วที่สำคัญคือเริ่มมีสิวขึ้นเนี่ย
อืม
มันบ่งบอกถึงว่าไม่ถูกกับเราแล้วล่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องหยุดแล้วก็ไปหาหมอ
อืม
เพื่อให้ปรับกลับมาเป็นปกติแต่ตอนกลับมาปกตินี่ กรุณามีวินัยในการปกติ
ยังไงคะ
กินแค่ 50-60% แบบเดิมนะ
อืม
ลดจำนวนลง
ค่ะ
อย่าไปกินเดิมแบบเมื่อก่อนนี่เรากิน2จานก็2จานไปเดิมไม่ได้เราเหลือจานเดียว
ร่างกายเราปรับ
ลด คือ เวลาจะกลับมาเป็นแบบเดิมเนี่ยเลิกคีโตเนี่ยมันเป็นแบบเดิมเนี่ย ปริมาณที่กินต้องน้อยกว่าเมื่อก่อนที่เรา เคยเริ่มคีโต
เหมือนอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะคุณหมอ
มาน้อยคือกลับมากินให้มีแบบเดิมได้แต่
ค่ะ
ลดปริมาณลงครึ่งหนึ่งค่อยๆเพิ่มอย่าไปเพิ่มพรวดพลาดเดี๋ยวมันจะกลับมาเป็น yoyo effect
ค่ะ
ครับ
วันนี้ที่คุณหมอบอกไปคุณผู้ชมทั้งเรื่องของคีโตเรื่องของใครบ้างที่ควรแล้วก็ไม่ควรนะคะเชื่อได้ว่าเคล็ดลับวันนี้คุณผู้ชมจะไปปรับใช้และที่สำคัญปรึกษาคุณหมอก่อนถ้าใครที่มีภาวะเรื่องอื่นๆแทรกซ้อนเนี่ยจะเป็นอันตรายได้นะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย QP สิ่งดีๆ เพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด